ค่ะยินดีต้อนรับสู่รายวิชากลยุทธ์การสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ 4 เรื่องการดำเนินงานของชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หลังจากที่ได้มีการเตรียมความพร้อมด้านสมาชิกและด้านสภาพแวดล้อมมาแล้ว ก็สามารถเริ่มเปิดกลุ่มได้ตามแผนที่กำหนดไว้ ขั้นตอนนี้จะมีกลยุทธ์ที่สำคัญคือ กลยุทธ์ที่ 1กลยุทธ์การดำเนินกลุ่มอย่างมีเป้าหมายและมีชีวิตชีวา กลยุทธ์ที่ 2 กลยุทธ์การทำงานอย่างมีระบบ กลยุทธ์ที่ 3 กลยุทธ์การดำเนินการอย่างต่อเนื่อง กลยุทธ์ที่ 4 กลยุทธ์การดำเนินการทั่วทั้งพื้นที่ กลยุทธ์ที่ 1 กลยุทธ์การดำเนินกลุ่มอย่างมีเป้าหมายและมีชีวิตชีวา การดำเนินกลุ่ม PLC ควรดำเนินการตามขั้นตอนของการดำเนินงานเพื่อสู่เป้าหมาย ผู้นำกลุ่มและทีมมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้กลุ่มดำเนินการไปตามหลักการของ PLC ได้ โดยการทำให้สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมโดยทั่วถึง ได้แสดงพลังความสามารถประสบการณ์ตามวิชาชีพได้อย่างจริงจังและจริงใจ ใช้หลักการของเหตุผลและอุดมการณ์แห่งวิชาชีพเป็นแนวปฏิบัติ มีการยอมรับและให้เกียรติซึ่งกันและกัน เอื้ออาทรกัน มีความรู้สึกเรามีเรา มุ่งไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างไม่ย่อท้อ ข้อเสนอเพื่อการดำเนินกลุ่มให้เป็นไปอย่างมีเป้าหมายและมีชีวิตชีวาก็คือ เริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่ม PLC เดียวกัน มีเป้าหมายหรือมีเป้าหมายรองร่วมกันแล้ว หรือยังไม่มีกรณีที่รวมตัวกันจากกลุ่มคนที่พอใจจะทำงานร่วมกัน ควรจะมีการดำเนินการดังนี้ค่ะ 1. จัดที่นั่งให้เป็นวงกลม สมาชิกทุกคนจะได้เห็นหน้ากันโดยทั่วถึง และแสดงถึงความเท่าเทียมกันแบบอัศวินโต๊ะกลมนะคะ แล้วให้สมาชิกเข้านั่งตามความสมัครใจ 2. ให้สมาชิกแต่ละคนแนะนำตัวแบบง่ายๆสั้นๆ และเหตุผลของการมาเข้าร่วมกลุ่มกัน เช่น ชื่อกันนิกาหอมนาน สอนวิชาภาษาไทยม.2 อยากให้เรียกว่าอ้อมค่ะ สอนมาได้ 5 ปีแล้วนะคะ แต่อยากเป็นครูสอนดีขึ้นทุกวันค่ะ เลยมาเข้ากลุ่มนี้ค่ะ ดำเนินการเช่นนี้ไปจนครบทุกคน ขั้นที่ 3 เมื่อได้รู้จักกันโดยทั่วถึง ก็เป็นเวลาที่จะตกลงแบ่งหน้าที่กันทำเพื่อให้กลุ่มดำเนินต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง ตำแหน่งที่ควรจะมีก็คือ 1. ผู้นำกลุ่ม 2. ผู้อำนวยความสะดวก 3. ผู้จดบันทึก 4. สมาชิก เพื่อให้บุคคลที่ดำรงตำแหน่งดังกล่าวได้ทำหน้าที่ของตนตามที่เราได้เคยกล่าวในบทบาทหน้าที่มาแล้วนะคะ วิธีการที่จะได้ตำแหน่งเหล่านี้มา ก็สามารถทำได้จากการตัดสินใจของสมาชิกในกลุ่มได้แก่ วิธีที่ 1 อาสาสมัคร สมาชิกอื่นๆรับรอง วิธีที่ 2 มีการเสนอชื่อเจ้าตัวรับ แล้วก็สมาชิกรับรอง หรือถ้ามีการเสนอชื่อเป็นหลายคนก็จะรับรองด้วยเสียงข้างมากก็ได้ค่ะ นอกจากนี้อาจจะตกลงกันในรายละเอียดว่าจะครองตำแหน่งนี้ตลอดไปจนบรรลุวัตถุประสงค์ของกลุ่ม หรือจะผลัดกัน ดำรงตำแหน่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถจะดำเนินการได้ เมื่อมีผู้รับผิดชอบดำเนินการกลุ่มในตำแหน่งต่างๆแล้ว กลุ่มก็จะดำเนินการต่อไปตามขั้นตอนการดำเนินการ PLC 7 ขั้นตอนตามที่ได้กล่าวมาแล้วคือ ขั้นตอนที่ 1 พิจารณากำหนดเป้าหมายของชุมชนหรือเป้าหมายรอง 2. กำหนดแนวปฏิบัติสู่เป้าหมาย ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการให้แนวปฏิบัติ ที่จะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เรื่องของการใช้นวัตกรรมนะคะขั้นที่ 3 วางแผนการดำเนินงาน ด้วยการระบุหน้าที่ของบุคลากร วันเวลาสถานที่ที่จะนัดพบกัน เพื่อที่จะดำเนินงานตามขั้นตอนด้วยการแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 4. ดำเนินงานประจำของตนตามแผนที่ได้ร่วมกันกำหนดในชุมชน 5. การตรวจติดตามนิเทศการดำเนินงานประจำของสมาชิกแต่ละคน ตามแผนที่ได้ร่วมกันกำหนดทั้งวิธีการและวันเวลา 6. สรุปผลที่ได้จากการเข้าร่วมในชุมชน ทั้งที่เป็นผลงานและผลการเรียนรู้ โดยที่ต้องสรุปทั้งส่วนบุคคลและส่วนของชุมชน 7. จัดทำรายงานและเผยแพร่ต่อสาธารณชน เมื่อดำเนินการได้ครบ 6 ขั้นตอนแล้วก็ควรจะจัดทำรายงานผล และเผยแพร่ต่อผู้เกี่ยวข้องหรือว่าผู้สนใจต่อไป การพบกันแบบเผชิญหน้าของกลุ่ม PLC ต้องมี เป็นประจำตามแผนการดำเนินงานที่ร่วมกันกำหนดไว้นั้น นอกเหนือจากการที่พบกันอย่างไม่เป็นทางการบนสื่อออนไลน์ ที่ควรมีไว้เพื่อการประสานงาน การติดต่อเรื่องเร่งด่วน ในการพบกันแต่ละครั้งนั้น มีข้อเสนอสำหรับผู้ดำเนินการมือใหม่ดังนี้นะคะ ขั้นเตรียมการ ได้แก่การเตรียมสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดประชุม เช่น เตรียมสถานที่ให้สะอาดสวยงามสบายทั้งที่นั่งและความจุ มีสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อเทคโนโลยีทั้งภาพและเสียง คอมพิวเตอร์ จอ และอื่นๆ ตามที่เห็นสมควร 2. เตรียมแจ้งสมาชิกเพื่อเข้าร่วมประชุม 3. เตรียมอาหารว่างหรืออาหารประจำมื้อ ถ้าสามารถทำได้ 4. เตรียมตัวเตรียมใจและเตรียมงานที่ตนรับผิดชอบให้พร้อมนะเมื่อได้เตรียมความพร้อมจนกระทั่งถึงวันที่นัดพบกัน สิ่งแรกที่จะต้องดำเนินการก็คือการ greeting หรือการทักทายแสดงความยินดีเมื่อพบกัน ซึ่งก็น่าจะเป็นการพบกันเป็นรายบุคคลหรือรายกลุ่มเล็กๆนะและสุดท้ายเมื่อได้พบกันอย่างพร้อมเพรียงที่เป็นทางการแล้ว ตามที่ได้กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการ ผู้นำกลุ่มก็ควรจะเป็นผู้ริเริ่มแสดงความยินดีต้อนรับ การทักทายกันด้วยอัธยาศัยไมตรี ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็สนับสนุนให้สมาชิกคนอื่นๆ แสดงต่อกันเช่นนั้นด้วย เพื่อให้มีบรรยากาศแห่งความเป็นมิตร ความใส่ใจ เอื้ออาทรและก็จริงใจต่อกัน รวมทั้งเป็นการสร้างความพร้อมให้กับสมาชิกอีกด้วย ขั้นที่2ที่ได้พบกันก็ควรจะมีการชี้แจงวัตถุประสงค์ เมื่อได้กล่าวคำต้อนรับและแสดงความยินดีที่จะร่วมงานกัน ผู้นำกลุ่มควรจะได้แจ้งวัตถุประสงค์ของการมาพบกันอย่างเป็นทางการในครั้งนั้นๆ ตามที่ได้กำหนดไว้ในแผน อย่างไรก็ตามนะ สิ่งที่ได้กำหนดไว้ในแผนก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม และทุกครั้งที่มีการปรับเปลี่ยนก็จะต้องให้มีความเห็นพ้องร่วมกัน แล้วก็รับทราบกันโดยทั่วถึงนะคะ การพบกันแต่ละครั้งก็คงจะมีวัตถุประสงค์เฉพาะที่พบกันในแต่ละครั้ง เช่น เพื่อร่วมกันกำหนดเป้าหมาย เพื่อร่วมกันเลือกสรรนวัตกรรมที่จะนำไปใช้ให้บรรลุเป้าหมาย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ โดยทั่วไป วัตถุประสงค์ในการประชุมแต่ละครั้งก็จะเป็นตามขั้นตอนกระบวนการดำเนินงานของ PLC นะทั้ง 7 ขั้นตอนนะคะ ได้แก่เพื่อตรวจสอบสภาพปัจจุบันของการดำเนินงาน เพื่อร่วมวิเคราะห์และสรุปปัญหาที่ต้องการแก้ไข เพื่อจัดลำดับและคัดเลือกปัญหาที่จะแก้ไข เพื่อระดมสมองในการกำหนดนวัตกรรมและแนวปฏิบัติ เพื่อนำไปใช้ เพื่อนำไปทดลองใช้ เพื่อวางแผนการเก็บข้อมูลการทดลอง เพื่ออภิปรายและสรุปผลที่ได้เพื่อการจัดทำรายงานเป็นต้น ในการพบกันแต่ละครั้งอาจจะกำหนดวัตถุประสงค์เป็นหลายข้อ หรือจะมีวัตถุประสงค์เพียงข้อเดียวก็ได้นะตามความเหมาะสม การพบกันครั้งแรกควรจะมีเรื่องของการปฐมนิเทศเกี่ยวกับเป้าหมายและหลักการของการดำเนินงานตามหลักของ PLC แม้ว่าสมาชิกจะได้รับรู้มาโดยลำดับแล้ว แต่ก็ควรจะได้มีการกล่าวย้ำเพื่อความชัดเจนขึ้น และที่สำคัญควรจะมีการชี้แจงกติกาการดำเนินการประชุมด้วยคำพูดสั้นๆง่ายๆ ด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเอง เพื่อเป็นแนวปฏิบัติร่วมกัน เช่น ขอให้พวกเราสบายใจที่จะได้แสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ เราหวังความจริงเพื่อจะได้ช่วยกันคิดในการไปพัฒนาผู้เรียนต่อไปได้อย่างตรงจุด อีกประการหนึ่งก็ขอให้รับฟังกันก่อน แม้จะเห็นต่างกันก็ขอให้ฟังจนพูดจบแล้วจะให้โอกาสพูด ท่านยกมือขอพูดได้เลยนะคะ สำหรับความคิดเห็นที่ต่างกัน เราไม่ต้องการการตัดสินว่าประเด็นไหนถูกประเด็นไหนผิด แต่เราจะเห็นประเด็นที่ต่างร่วมกันเป็นต้น นอกจากนี้ช่วงนี้อาจจะแนะนำทีมที่จะดำเนินงานในครั้งนี้ก็ได้นะ ส่วนการพบในครั้งต่อๆไป ก็เป็นบทบาทของผู้นำกลุ่มที่จะแจ้งวัตถุประสงค์ แล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์ให้เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการ และพิจารณาถึงความเหมาะสมของระยะเวลาที่ใช้ และศักยภาพของสมาชิกของตนประกอบ